สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการอาสาฯประชาชนวันนี้วันจันทร์
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นต้นสัปดาห์หลังจากหยุดมา สองสาม วัน
อ่าไปเที่ยวไหนมาบ้างป่ะคะพี่หนุ่ย
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
ลองวีคเอนด์ <laughs> อยู่กรุงเทพสบายที่สุดนะ
ใช่ อยู่กรุงเทพสบายที่สุด รถไม่ติดเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสได้ได้ร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็ไปถวายพระพรด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ต้องเมาส์เรื่องมหาชนก
อืม อ๋อใช่โอ้โห
นะคะเป็นน่าสนใจมากนะคะ
ไปดูมาแล้วค่ะ
พี่หนุ่ยยังไม่ได้ดูเลย
ประทับใจมาก แล้วไปโชคดีวันที่เอ่อฝนตกพอดีนะคะ <laughs> โชคดีฝนตก
<laughs> ค่ะ อ๋อโชคดีฝนตก
เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาทุกวันนี่มีอยู่วันเดียวที่ฝนตกก็ดิฉันได้ไปในวันนั้นพอดี
ค่ะ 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 ถือว่าเป็นโชคมหาศาลนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่า
อ่า
ดูท่ามกลางสายฝน
ฝนหลงฤดูนะคะพี่หนุ่ยค่ะ
นะคะ ค่ะใช่ ก็บอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าจะชมฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วประทับใจมากนะคะ
ใช่แล้วก็ได้เอ่อได้ทราบว่าจริงๆมีถึงวันที่เก้า แต่ว่ารู้สึกจะขยายนะคะวันที่สิบอีกวันหนึ่งนะคะก็ใครที่สนใจก็โทรไปตามหมายเลขนะคะ
เห็นว่าจะขยายค่ะ ค่ะ
ที่เขากำหนดไว้ที่บัค
ก็คือบัคค่ะโทรไปที่บัคได้นะคะ
อ่านะคะไปไปขอบัตรเข้าชม
ใช่ค่ะหรือว่าไปหน้างานแต่ตอนนี้รู้สึกว่า
นะคะ หน้างานก็เต็มนะ
คนที่หน้างานก็เต็มมาก
ใช่ใช่นะคะเพราะว่าเป็นรายการที่ดี
นะถ้าอยากได้ก็คือต้องไปแต่วันหน่อยอะค่ะ
ใช่ เป็นรายการที่ดีด้วย
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะถึงไม่ได้ชมก็ไม่เป็นไร อีกหน่อยอาจจะได้ดู อาจจะมีการอัดเทปแล้วก็
เมื่อเมื่อเมื่อวันที่หกค่ะได้มีการถ่ายทอดทางทางโทรทัศน์ไปแล้วนะคะวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปดู
ค่ะ อ่าอ๋อค่ะ ไปชมอืมค่ะ
ค่ะได้ไปชมพระมหาชนกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนสี่ทุ่มจะมีการถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะคะให้กับพี่น้องประชาชนทางบ้านได้รับชมกันนะคะดิฉันก็ดูอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าดูกี่รอบก็ไม่เบื่อ
ค่ะ <laughs> ดูกี่รอบไม่เบื่อนะคะ
นะคะ
แสดงดีทั้งคนทำคน
ใช่ค่ะ
ที่จัดรายการด้วยนะคะ รู้สึกจะเอาแบบเนรมิตสระว่าสระน้ำอันใหญ่เป็น
ค่ะ หาดเออเป็น
ท้องทะเลเลย
ใช่ค่ะเป็นทะเลเหมือนกับว่าคือเป็นเป็นบึงของสวนประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยนะคะเออบึงของสวนเบญจกิติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งแบบอลังการงานสร้างมากเพราะว่าสร้างเวทีกลางน้ำเลยนะคะแล้วก็มีเอ่อรู้สึกว่าจะใช้งบลงทุนพอสมควรนะคะแต่ว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะและที่สำคัญก็คือเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าบอกว่าวันนี้เรานอกจากพระองค์จะมีพระปรีชาในหลายๆด้านนะ แล้วก็ทรงดูแลคนไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานเนี่ย
ค่ะ
ท่านยังมี พระปรีชาในเรื่องของบทนิพนธ์ด้วย
ค่ะ รวมไปถึงทั้งดนตรีนะคะ
นะคะ ใช
ท่านก็มีพระปรีชาสามารถมากนะคะแล้วก็ในรายการก็จะมีการขับกล่อมนะคะบทเพลงที่พระองค์ท่านพระราชนิพนธ์นะคะหลายๆเพลง
่ ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อ่าเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะคะก็ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ต้องไปหาฟังนะแต่น่าจะได้เคยฟังทุกคนโดยเฉพาะเพลงนกน้อยนกน้อยค่อยบินมาเดียวดายนะคะเป็นเพลงที่ฟังเมื่อไหร่ก็ยังประทับใจไม่รู้ลืมนะคะเอาละค่ะรายการของเราก็เกริ่นมาเยอะนะเพราะเรายังรู้สึกปลื้มอยู่เลยกับ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
หลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนแห่งมหามิ่งมงคลนะคะที่พวกเราทุกคนรู้สึกว่ารู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ยังใส่เสื้อสีเหลืองเดือนนี้ใส่ทั้งเดือน
อือฮึ ค่ะ ก็ใส่ทั้งเดือนนะคะท่านนายกบอกว่าให้เชิญชวนคนไทยได้ใส่ทั้งเดือนนะคะ
เดือนนี้ใส่ทั้งเดือนนะคะ ค่ะใส่ทั้งเดือนนะคะ
ก็สลับกันไปแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้หาซื้อเสื้อสีเหลืองได้
เยอะมาก
เยอะมากนะคะก็ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
แล้วมีหลายแบบหลายลาย ค่ะช่วยกันแล้วก็ถ้ายังสนใจที่จะใช้เสื้อของ Blue Sky นะคะก็ยังสามารถติดต่อเข้ามาได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์นะคะศูนย์
นะคะ ใช่ค่ะ
สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ ก็โทรมาได้นะคะว่ามีรุ่นไหนที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สีเหลืองรุ่นไหนเบอร์อะไรไซส์อะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โทรมาถามในรายการได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะรายการของเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกค่ะวันนี้ดิฉันกนกนุช นากสุวรรณภาค่ะ
น้องกรนิศ งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส นะคะที่จะที่ทุกท่านจะสามารถส่งข้อความเข้ามาได้ก็คือเบอร์ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ค่ะ
ค่ะ หรือเข้าไปติดตามนะคะใน Facebook นะคะ แฟนเพจนะคะของอาสาประชาชนฟ้าวันใหม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถส่งเป็นข้อความนะคะ
ค่ะ
ร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะ หรือจะติชมรายการก็ได้นะคะรวมไปถึงสามารถส่งเป็นคลิปมาได้ด้วย
อืมค่ะ
ซึ่งรายการต่างๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรื่องของท่านได้ออกอากาศก็จะมีของรางวัลมอบให้นะคะ
อืมก็เป็นหมวก
เป็นหมวกนะคะของ Blue Sky นะคะ
ค่ะเหมือนเดิม ค่ะ
ก็และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ อยากจะร้องทุกข์อะไรนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาในรายการของเราได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ถึง สาม หนึ่ง ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปที่เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ร้องโฟนอินมานะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณชวรินทร์นะคะ อยู่กทมนี่เองนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าร้องเกี่ยวกับว่าเออเวลาขับรถขึ้นสะพานในกรุงเทพมหานครหลายสะพานมากเลยนะคะ
ค่ะ
แต่จะเห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับขึ้นบนสะพานนะคะซึ่งจริงๆมีข้อห้ามมีป้ายห้ามอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ยังมีประชาชนที่ฝ่าฝืนนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ขึ้นสะพานอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ยกตัวอย่างมาตรงบริเวณถนนพหลโยธิน
ค่ะ
นะคะ ตรงบริเวณแยกเกษตรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะมุ่งหน้าไปปากเกร็ดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะมีการจัดระเบียบนะคะ
ค่ะ
แต่ทำไมยังมีประชาชนฝ่าฝืนแล้วทำไมไม่ดำเนินการจับกุมหรือกวดขันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เลยเราก็เลยประสานไปที่ในส่วนของเอ่อรองสารวัตรจราจรนะคะ
ค่ะ
สน.บางเขนที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ก็คือร้อยตำรวจเอกสันติจันทโรจน์นะคะ ซึ่งท่านก็จะอยากอยากจะมาตอบในรายการนะคะ ว่ามีโครงการยังไงจะกวดขันเกี่ยวกับพวกที่ฝ่าฝืนอย่างไรบ้างนะคะ
อืมค่ะได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ เกี่ยวกับเรื่องการฝ่าฝืนนะคะของประชาชนที่ขับรถนะคะมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนสะพานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยกตรงบริเวณพหลโยธินก็ดีนะคะ เกษตรก็ดีนะคะ ไม่ทราบว่าท่านมีมาตรการในยังไงบ้างคะในการกวดขันหรือว่าปรับจับปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้ตั้งด่านนะฮะ แต่มันเป็นหลังช่วงเร่งด่วนนะฮะคือ
อ๋อค่ะ
ผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้เราตั้งด่านครับ
อืมค่ะ
ค่ะอ๋อ
ครับผม
แล้วแล้วถ้า
ก็
ค่ะ
สัปดาห์ละประมาณหนึ่งครั้งนะครับ คือช่วงหน้าโรงพยาบาลสัตว์มอเกษตรครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วอย่างนี้ปรับ
ครับผม
ปรับเท่าไหร่อะคะ
ครับอัตราโทษตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด พรบจราจร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
นี่ก็ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่รู้สึก
เห็นว่าตอนนี้กำลังมีโครงการดีๆอยู่ด้วยช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยสิคะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะท่านคะ
ค่ะ
อ๋อคือโครงการใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ คือของเราเริ่มมาสองเดือนแล้วครับผม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ลักษณะเป็นยังไงนะคะใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือ
ครับ คือเราจะให้ตำรวจจราจรเราไปถ่ายรูปผู้กระทำผิดครับ พวกจอมปาดจอมแทรกอะไรเชิงสะพาน
อ๋อค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
จักรยานยนต์ขึ้นสะพานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็จะเดินดำเนินการแล้วก็ส่งหมายเรียกไปที่บ้านครับผม
ค่ะ อ๋อ
โอ้ วันนี้โครงการดีๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
อันนี้นี่ส่งไปเยี่ยมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อส่งไปถึงบ้านเลยนะคะก็ให้เจ้าตัว
อ๋อค่ะ
ครับ
ได้รู้ตัวนะคะ ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณฝ่าฝืนนะ
ค่ะ
ตอนนี้นอกจากเราจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วไปแล้วนะคะตอนนี้จราจรก็จะถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วส่งไปจับ
ค่ะ
ครับผม
ปรับถึงที่บ้านเลยนะคะ
คือ ตอนนี้เราก็ดำเนินการที่สะพานวงเวียนนะฮะ ก็
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
เริ่มดำเนินการได้สักสองเดือนแล้วครับผม
อืมค่ะ
อ๋อค่ะโอ้ก็ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ปะเอ่อ
ครับก็
ลดลงไหมคะ คนผู้กระทำผิด
เอ่อรู้สึกว่าจะลดลงนะฮะ
จำนวนลดลงไหมคะ
เริ่ม เริ่มรู้ตัวเลยครับ ว่ามีหมายเรียกไปที่บ้านเลยครับ ก็เริ่ม
อื
อ๋อค่ะ
มีผู้กระทำผิด
ค่ะ
ม
น้อยลงแล้วครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ เพราะว่าอันตรายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะวิ่งแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
เอ่อ ใช่ครับผม โดยเฉพาะสะพานเกษตรนี่ไม่มีแท่งแบ่งช่องทางจราจรครับ จักรยานยนต์นี่อันตรายมากครับขึ้นไป
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ จักรยานยนต์ระวังนะฮะ ช่วงนี้จราจรเราจะไปถ่ายรูปแล้วจะมีหมายไว้ที่บ้านนะครับผม
<laughs>
อ๋อค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์
ถ้ามีหมาย ถ้ามีหมายไปแล้วนี่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ไปเสียค่าปรับอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เอ่อไม่ได้ฮะต้องต้องมาติดต่อที่สน.ครับ ปรับ ไม่ฉะนั้นก็จะต่อภาษีไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะเราก็
อ๋อ
ค่ะ
โคข้อมูลกับขนส่งอยู่ครับ
ค่ะอ๋อ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
โอเคก็จะ
ครับผม
ได้ได้
ลิงก์กันกับขนส่ง โอเคขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ท่าน
ครับผมครับ
ผู้ผู้กองสันติขอบคุณนะคะ ที่มาให้ข้อมูลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็
ช่วงนี้กันนะต้องหน่อย <laughs> เยอะเหลือเกินนะ
อ่าใช่
เยอะเหลือเกินขนาดประกาศแล้วนะจอมสารพัดจอมก็ยังมีคนทำผิดอีกนะคะเอาละค่ะในช่วงเบรกแรกนะคะช่วงนี้เนี่ยเรายังอยู่กับตำรวจอยู่อีก
ค่ะ ใช่ค่ะเห็นว่าข่าวสองก็ยัง
<laughs> ยังเป็นเรื่องของ
วนเวียนอยู่เรื่อง
ตำรวจนี่แหละ
ตำรวจนะคะเป็นยังไงคะเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่หนุ่ย
ค่ะ คราวนี้เป็นเรื่องของตลาดประชานิเวศสามนะคะที่จังหวัดนนทบุรีบอกว่ามีรถจอดเนี่ย บริเวณฟุตบาทเนี่ยขาวแดงด้วยนะที่เขามีป้ายห้ามจอดเนี่ยนะคะที่เขา
ค่ะ อืม
ขาวแดงฟุตบาทเนี่ยก็ยังมีรถจอดอยู่เยอะไปหมดเลยนะคะทำให้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีทั้งรถทั้งร้านขายของอาจจะเป็นรถเข็นนะคะเต็มฟุตบาทไปหมดทั้งช่วงเช้าและเย็นนะคะรถเยอะมากทำให้เวลาที่จะเดินเนี่ยต้องลงมาเดินบนผิวการจราจร
เพราะมันเป็นตลาดไงคะ
มันเป็นตลาดอะนะเข้าใจจริงๆเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยคนก็จะมา จับจ่ายใช้สอยกัน
ใช่ใช่
เยอะมากนะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเร่งด่วนด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ตลาดเนี่ยอยู่ริมถนนหลัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็พูดคุยไปกับ
อือฮึ
สำนักงานไปกับ สถานีย่อยนะคะท่าทรายนะคะตรงนั้นรู้สึกจะมีสถานีตำรวจท่าทรายนะคะก็เลยพูดคุยกันนะคะแต่ว่าทางสถานีเองนะคะผู้กำกับเองก็อยากจะมาตอบในรายการแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้รู้สึกจะมีประชุมนะคะแล้วก็มีมีงานเร่งด่วนนะคะก็เลยฝากให้เรียนพี่น้องประชาชนว่าตรงนั้นเนี่ยนะคะมีรถจอดเยอะจริงๆนะคะและบางทีเนี่ยรู้สึกว่าคนไม่ได้กลัวกฎหมายนะคนกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่าถ้าไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คิดว่าไม่ผิดมั้งหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าถ้าไม่เห็นตำรวจเนี่ยก็จะจอดกันเต็มไปหมดแต่ถ้าตำรวจมาเมื่อไหร่รถก็จะไม่มีบริเวณนั้นว่างั้นเถอะหรือบางทีเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
ไม่เห็นตำรวจจอดไปแล้วกลับมาอีกทีก็เจอใบสั่งนะคะแต่ต่อไปนี้จะเจอแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วอย่างที่ว่านะคะต่อไปนี้ใบสั่งไม่มีละนะคะทางตำรวจก็เลยบอกว่าก็จะพยายามนะคะหาหาเจ้าหน้าที่เนี่ยมาให้เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนคือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะแต่ก็อยากฝากไปถึงผู้ใช้รถนะคะที่ไปจอดรถที่ตลาดประชานิเวศสามก็ช่วยกันหน่อยถ้าเป็นช่วงเร่งด่วนหรืออะไรแบบนี้ก็พยายามอย่าจอดนะคะเพราะมันทำให้รถติดด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ตำรวจเนี่ยจะต้องเสียกำลังพลนะคะที่จะต้องมาดูแลบริเวณนี้ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเขาจับจริงกันหมดแล้ว
อือฮึ ค่ะค่ะ อืม <laughs>
<laughs> นะคะก็จับจริงหมดแล้วก็ก็ต้องไม่ว่ากันนะคะถ้าหากว่าท่านจะโดนล็อกล้อท่านจะโดนใบสั่งท่านอาจจะต้องเอ่อเขาอาจจะต้องโดนใบใบสั่งแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่าไปต่อทะเบียนไม่ได้หากไม่มาเสียค่าปรับอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันหน่อยนะคะ
อือฮึ
ตำรวจก็พยายามเต็มที่แล้วแต่กำลังไม่พอจริง
แต่ก็ต้องก็ต้องเข้มงวดจริงๆนะคะถ้าเกิดว่ายังเห็นว่ามีการจอดฝ่าฝืนโดยเฉพาะบริเวณขาวแดงนี่ยังไงก็ต้องล็อกล้อไปเลยแล้วกันนะคะอย่างเงี้ยก็ก็ต้องใช้มาตรการนะคะเพราะว่าไม่งั้นคนก็
นะคะ ใช่ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช้มาตรการเต็มที่
นะคะเราก็จะโดนร้องเรียนมาแบบเนี้ยเพราะว่า
ใช่ ใช่ ค่ะ
อีกหน่อยรถก็จะติดยาวเหยียดมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าคนยังฝ่าฝืนกันอย่างนี้อยู่นะคะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ก็ช่วยกันนะคะ พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้เส้นทางนั้นก็ต้องช่วยกันด้วย
อืม
คนที่ไปตลาดก็ช่วยกันด้วย ทางตลาดเองก็ต้องช่วยดูแลด้วยเหมือนกันนะเออต้องเข้มงวดด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็ต้องเข้มงวดด้วยอืม นะคะและโดยเฉพาะบริเวณทางเท้าเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเส้นทางที่คนจะใช้เดินสัญจรไปมานะคะเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเส้นทางในการที่จะเดินได้เขาก็ต้องลงมาเดินมาในผิวผิวถนนแล้วเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันก็จะเป็น
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ก็ไม่คุ้มกันอีกอะนะคะ
อ่าใช่ค่ะนะคะ
เอาละค่ะ ก็ถือว่าต้องช่วยกันนะคะ
ก็ ต้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการจัดการด้วยนะคะ
ค่ะตำรวจก็กำลังไม่พอน้อง
อืม
ไม่รู้จะต้องใช้กี่สถานีมาช่วย
<laughs> ก็ทั้งเอกชนด้วยก็ต้องช่วยกันถ้าเป็นตลาดเอกชนยิ่งจะต้องออกมาช่วย
เออนะคะใช่ใช่ ใช่ ต้องมี
จัด ระเบียบหน่อยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าตลาดของท่านเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยคนก็อยากมาใช้ถ้าเกิด่ว่าคนเข้ามาแล้วก็เจอสภาพแบบนี้เขาก็
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ไม่อยากมาและไปหาที่อื่นดีกว่านะคะตลาดอื่นที่ไกลกว่านี้อีกหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่าเออไปแล้วปลอดภัยสะดวกเขาก็ไปอะค่ะใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือร่วมกันนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ที่จอดรถสะดวกอ่า ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ รู้สึกข่าวสามก็ยังอยู่กับ
ค่ะ ข่าวสามก็ยังยังเกี่ยวกับตำรวจอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องการจราจรนะคะอันนี้นะคะจากนครศรีธรรมราชนะคะทางใต้เรานะคะคุณมนทิรานะคะก็ร้องมานะคะบอกว่าการจราจรอำเภอเมืองหน้าโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะรถติดมากๆเลยนะคะบอกรถแน่นมากขนาดเส้นขาวแดงก็ยังมีรถจอดเต็มไปหมดนะคะบอกรถติดมากเลยนะคะตำรวจเนี่ยมีอยู่ตรงนั้นถึงสามคนด้วยกันนะคะสามนายแล้วแต่ว่าพอร้องไปเขาก็ยังไม่ทำอะไรนะคะแถมบอกว่ายังสามารถจอดได้ทีนี้ทางคุณมนทิราก็บอกเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันสองมาตรฐานหรือเปล่าของเขาไปอีกโรงเรียนนึงซึ่งเป็นโรงเรียนเด็กเล็กนะคะโรงเรียนเล็กกว่าแต่ทำไมตำรวจไม่ให้จอดแต่ทำไมอันนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดถึงจอดได้บริเวณขาวแดง
อยู่กับ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ซึ่งเราเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าขาวแดงมันก็ไม่ควรจะจอดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแล้วกันนะคะก็คือร้อย
ไม่ใช่ใช่ไม่ควรจะจอด ค่ะ ค่ะ พัน
พันตำรวจโทนะคะสุทธินะคะนิติอัครพลนะคะก็คือรองผู้กำกับจราจรนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ในสายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรอง
ค่ะ
คุณนี่หน่อยครับครับผมครับ
ผู้กำกับ ค่ะวันนี้นะคะทางรายการอาสาฯประชาชนนะคะเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคนที่ฝ่าฝืนนะคะบอกว่าเป็นบริเวณขาวแดงนะคะบอกว่าแล้วทำไมรถยังจอดได้นะคะตรงบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะของอนุบาลประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแต่ในขณะที่เขาไปอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลเหมือนกันนะคะแต่ว่าตำรวจไม่ให้จอดนะคะบอกให้ไปจอดที่วัดนะคะแต่ทำไมโรงเรียนประจำจังหวัดทำไมถึงจอดได้ในลักษณะถึงจะเป็นที่ห้ามก็คือขาวแดงแล้วก็ยังจอดได้อันนี้อยากให้ท่านรองผู้กำกับช่วยชี้แจงนิดนึงนะคะ
ทำไมถึง ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ครับว่าคงไม่ใช่อนุญาตให้จอดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การการที่ผู้ปกครองเองตรงตรงโรงเรียนอนุบาลเนี่ยผมต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นจุดศูนย์รวมเลยครับคือเป็นสี่แยกน้ำพุนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สี่แยกน้ำพุแล้วก็ในพื้นที่โดยรอบของน้ำพุเนี่ย ประมาณห้าร้อยตารางเมตรเนี่ยฮะมี
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนอยู่ด้วยกันหกโรงเรียนนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นอกนอกเหนือจากโรงเรียนอนุบาลแล้วก็ยังมีโรงเรียน ขนาดใหญ่อีกหลายโรงเรียนนะครับหก
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียน รวมทั้งส่วนราชการ
ค่ะ
จะเป็นส่วนราชการต่างๆผมผมว่าในชั่วโมงเร่งด่วนในทั้งเช้าและเย็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดนี่ รวมทั้งคุณครูและก็อาจารย์นี่ก็หมื่นกว่าคนนะในโซนนี้เลย
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่รถนี่จะวิ่งอยู่วิ่งอยู่บนถนนนี่ประมาณในช่วงเร่งด่วนประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน คันนะฮะ
โอ้โฮ
โอ้โฮเยอะมากค่ะ
ใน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 
ค่ะ เยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ในชั่วโมงเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ททีนี้เนี่ยที่เห็นว่า มีรถผู้ปกครองไปจอดหรือไปหยุดอยู่จริงๆขอขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าอาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของผู้ปกครองหรือผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเพราะการไปไปจอดอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เป็นการหยุดหรือจอดนะถ้าเป็นหยุดหรือจอดผิดกฎหมายแน่นอนครับว่าคุณหยุดจอดอยู่ในส่วนที่เป็นขาวแดงนะ
อ๋อค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่นี่คือเป็นการที่รถรถเนี่ยของผู้ปกครองไปรอรับบุตรหลานนะครับทีนี้ก็มาต่อต่อกันยาวๆเลยฮะต่อหางแถวก็เลยไปน่าจะไปอยู่ที่ขาวแดงด้วย
ค่ะ อืม
อ๋อเข้าคิว
<chuckles>
อ่า
ว่างั้นเถอะ ใช่
ใช่ใช่
ค่ะ
ไหมคะ อ๋
ก็คือใช่ฮะเด็ก
ใช่
อ
เด็กเล็กฮะเป็นอนุบาล
<laughs>
เออค่ะ
ก็ก็ต้องขึ้นรถใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้รถนี่ก็ต่อคือซ้ายสุดเนี่ยช่องซ้ายสุดก็จะต่อแถวยาวเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าไปจอดทิ้งไว้แล้วก็ลงไปรับลูกในนั้นไม่ใช่ครับ
อืม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้อาจจะเขาไม่เข้าใจแต่ในอีกส่วนโรงเรียนหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้แออัดขนาดนี้นะฮะมัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอนุบาลเหมือนกันแต่ว่าใกล้เคียงกันและห่างไปอีกประมาณสักกิโลสองกิโลเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างนั้นไอ้ตรง
ค่ะ
ค่ะ
โน้นนี่ตรงโน้นนี่ไม่ใช่ลักษณะการเข้าคิวอย่างนี้คือเขาจอดทิ้ง
อ๋
อ๋อ
จอดทิ้งแล้วก็อาจจะไปส่งลูกไปที่ห้อง
อค่ะ
ค่ะ
เลยไปถึงห้องเลยครับแล้วก็ปล่อยรถถ้ากีดขวางอาจจะมีขาวเหลืองบ้างขาวแดง
อ๋อค่ะ อืม
อืม
บ้าง
ซึ่งอันนี้ผิดกฎ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อตำรวจไปพบเจอ
จราจรแน่นอนอ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับตำรวจไปเจอก็ก็อาจจะต้องจับกุมออกใบสั่งหรือบังคับล้อได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อ ค่ะเข้าใจ
ครับผม
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
ครับผม
อ๋อ ได้ค่ะ เราก็ต้องให้ทาง
<chuckles>
รองผู้กำกับได้มาอธิบายให้ประชาชนได้ฟังนะคะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าเราเองเราก็รู้สึกว่าทางกรุงเทพมหานครก็มีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ พอช่วงเวลาที่จะเด็กนักเรียนเลิกนะคะ
ๆเร่งด่วน
ก็จะมีผู้ปกครองขับรถนะคะ
อืม
เพื่อที่จะไปรอรับเด็ก แต่ว่าก็อยู่ในรถนะคะ
อืม
ค่อยๆขยับกันไป อย่างเงี้ยลักษณะ
ค่ะ
ครับ
เดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเข้าใจแล้ว
โอเคงั้นต้องขอขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ
รองผู้กำกับจราจรมากเลยนะคะ ที่ท่านมาให้ข้อมูลนะคะ
ครับท่านครับ
ขอบคุณค่ะท่านคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับยินดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ท่าน
ครับ
ท่านพันตำรวจโทสุทธินะคะ
ค่ะ นิติอัครพลนะคะซึ่งท่านก็ยินดีที่มาให้ข้อมูล
อ่า นิติอัครพล ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วเนาะ
ก็ซึ่งก็บอกว่าท่านบอกว่าประชาชนน่าจะคาดเคลื่อนคำเข้าใจคาดเคลื่อนอ่ะเพราะว่า
ใช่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 
ในกรุงเทพก็เป็นอย่างนี้นะ พี่หนุ่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ บางโรงเรียนนี่บางที
ต้องเข้าคิวอ่ะ
เขาจะมีชมรมผู้ปกครองนี่ต้องออกมาช่วยโบกรถเลยอ่ะเพราะว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยโรงเรียนเลิกปุ๊บเนี่ย
อืมค่ะใช่ใช่ ค่ะ
รถของผู้ปกครองก็จะทยอยทยอยต่อคิวกั่นมาเพื่อที่จะมารับบุตรหลาน
ใช ใช่ ค่ะ
นะคะพอคุณครูเดินมาส่งปุ๊บเขาก็ออกแล้วก็ทยอยทยอยกันขับมา
พอขึ้นปุ๊บ ออกอ่าใช่เขาเรียกเข้าคิว
อ่าแต่จอดนิ่งเลยเนี่ยตรงบริเวณขาวแดงมันไม่ได้อยู่แล้ว
คิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ค่ะเพราะฉะนั้นฟังแล้วเข้าใจแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะก็ต้องส่งต่อถึงคุณมนทิราด้วยนะคะทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ
<laughs> ค่ะนะคะ อ่าโอเคค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรา
ค่ะ ค่ะ
แหมพอข่าวจราจรไปเรียบร้อยแล้วตำรวจสามสามข่าวเลยนะ
ค่ะ อ่า
คราวนี้ <laughs> คราวนี้มาผู้ผู้ใช้รถใช้ถนนมั่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนะคะเป็นคลิปที่เขาบอกว่าแหมเก๋าจัง
<laughs> อ๋อ <laughs> ค่ะ
นะคะเป็นคลิปที่ชาวอเมริกันถ่ายไว้นะคะ
เหรอคะ อ๋อเหรอคะฮะฮะ
ค่ะเป็นคลิปที่ถ่ายโดยกัปตันอเมริกันนะคะท่านถ่ายไว้เมื่อวันที่แปดธันวาคมเนี่ยปีห้าเจ็ดนี่เองนะคะเวลาประมาณ
อืม ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีก็ตอนก่อนเที่ยงนะคะเขาบอกว่าแท็กซี่ไทยนักเลงโลกท้าไฟล์กันกลางถนนเลยนะคะโพสต์แบบนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเก๋าจังเลยนะคะแท็กซี่ไทย
ค่ะ อ้าวเหรอคะ อ๋อ
ไป ไปไกลนักเลงโลกชัวร์
อืม
ลงข่าวแบบนี้เลยคลิปนี้นะคะถ่ายได้ในรถยนต์คันหนึ่งนะคะที่ถนนอ่อนนุชหกสิบหกเขาบอกว่าจะเห็นว่าคนขับแท็กซี่คันสีเหลืองเนี่ยจอดรถลงมาแล้วก็เอาอาวุธลงมาด้วยนะมาท้ารถอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นแท็กซี่สีชมพูให้ลงมาไฟท์กันกลางถนนเลยเขาบอกแบบอย่างนี้แหมกลางจริงๆ
อืม อ่ะทะเลาะกันน่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าใช่อ่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะ
อ่า ค่ะ
ว่าแท็กซี่ไทยเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าค่ะ
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับ ครับครับครับ
โอ
คันเหลืองอ้าวคัน
้ใจร้อนมากเลยนะคะ
ชมพูอ่า
ใช้ครับใช้ครับใช้ครับ
ค่ะ ดูดูดู
ครับครับ
ค่ะ
ครับพี่ครับครับครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะดูสิ นะคะดูดูคนขับรถสีสีเหลืองนะคะนั่น อืมค่ะ
งานไฟครับ งานไฟครับ
ค่ะอ่าเห็นไหมโอ้
โอ้ก็ นะนักเลงจริงๆคันที่นั่งอยู่ก็น่าจะเป็นแท็กซี่เหมือนกันนะเพราะเห็นมีพวงมาลัยอยู่นะแล้วก็แบบฝรั่งเขาบอกว่าฝรั่งเป็นคนถ่ายใช่ไหม
my god เออ <laughs> ใช่ ใช่ฝรั่งเป็นคนถ่าย
ฝรั่งนั่งอยู่ในแท็กซี่คันนี้แล้วก็เลยถ่ายเก็บภาพแล้วก็เลยลงโพสต์ลงไปใน
ใช่ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่นะคะ
อ่าเนี่ยแหละค่ะ
ก็นี่แหละ
ก็เลยแบบ
เสียชื่อไหมเนี่ย
อารมณ์ร้อนมากเลยอ่ะแท็กซี่สีเหลืองใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้ถ้า ถ้าเกิดใช่สีเหลืองกับสีชมพูสีชมพูนี่
เขาบอกว่าสีเหลืองนี่มาปาดปาดหน้ารถแท็กซี่สีชมพูแล้วก็ถืออาวุธลงไป
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วไม่รู้ว่าไป
นะคะ
มีปัญหากันมาตั้งแต่ไหนนะคะ พอมาถึงก็จอดลงขวางถนนคว้าอาวุธลงมาเลย
เออ ไม่รู้ว่า คู่ปรับเก่าหรือว่ามาเจอกันแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยบนกลางถนนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเราก็ไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
กลางถนนไม่รู้อืมใช่ค่ะ แต่ ใช่ แต่ว่าดีนะ คันสีชมพูไม่ลงมานะ
อ่าถ้าลงมา
ถ้าลงมาก็คงเป็นเรื่องกันนะ
ก็เขาก็มีอาวุธไงลงไปก็เจ็บตัวอยู่ในรถปลอดภัยกว่านะพี่หนุ่ยอย่างน้อยๆยังมีเหล็กหุ้มอ่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
<laughs> ลงไปนี่โดนตีแน่เลย
ใช่ใช่ อย่าง อย่างน้อยก็มีสติอะ
<laughs> อ่า
นะคะ ไม่ใช่แบบโมโหเจอโมโหนี่พังทุกรายนะ โมโหเจอโมโหเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เขาโมโหไปฝั่งเดียวแล้วสีชมพูก็นั่งอยู่ในรถนะคะอย่างน้อยก็ปลอดภัย
ใช่ก็ทุท่อง นะโมนะโมนะโมพุทโธ
นะ <laughs> แหมอย่างนี้นี่ถ้าเอาไป ลงไป ต่างประเทศเนี่ยก็เสียชื่อนะ
ฮะ เสียชื่อเสียชื่อค่ะ
เสียชื่อจริงๆนะคะ เอาละค่ะ
อืม
จะเก๋ายังไงเก่งยังไงก็อย่าถึงกับฆ่ารัน อะไรนะ ตีรันฟันแทงกันเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะคนไทยด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนจะจบเบรกสองก่อนก่อนจะจบเบรกแรกแล้วเข้าสู่เบรกสองเนี่ยนะคะก็ยังเกี่ยวข้องกับแท็กซี่อยู่ไหนๆมีแท็กซี่แล้วก็เลยเชื่อมแบบเลยต่อเนื่องกันไปเลยละกันนะคะบอกว่าอันนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปที่ผู้โดยสารนะคะนั่งแท็กซี่คันหนึ่งแล้วอึ้งไปเลยอะค่ะ
ค่ะ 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 อ่าค่ะ
แท็กซี่นี่ปรับนอนเหมือนกับคือปกตินี้เราจะเห็นแบบว่าบางรถบางคันอย่างเช่นรถสปอร์ตเนี่ยสามารถแบบปรับเอนแล้วแบบมันต่ำไงฮะเพราะว่าขับก็ลำบากเราเองเราก็ไม่ชอบเราชอบ
อ่า ปรับนะขับอืม อ่า
โฟร์ wheel มากกว่ารู้สึกว่าทัศนียภาพมันดีกว่านะทัศนวิสัยดีอะไรเงี้ยเราจะเห็นชัดแต่นี่แท็กซี่แบบปรับเอนนอนเหมือนกับจะนอนอ่ะแล้วใช้เข่าอะค่ะพี่หนุ่ย
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
บังคับพวงมาลัย
ฮะ
อ่านั่นนะคะโอ้
ตายแล้ว
นี่เราไม่ห่วงความปลอดภัยของตัวเองก็ห่วงความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยนะคะเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เออใช่ อ่า
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นเฟซบุ๊กนะคะเราได้มาจาก
ตายแล้ว
Facebook นะคะ you like เขาก็บอกว่ามีคนโพสต์เข้ามานะคะบอกว่าเป็นแท็กซี่มหันตภัยดูจากคลิปเลยนะคะบอกเอนเบาะนอนนะคะใช้เข่าขับแทนนะคะแล้วก็บอกว่าเขาก็ยังโพสต์มาบอกว่าเจอมากับตัวเองเลยค่ะเรียกแท็กซี่จากกรมแรงงานนะคะจะไปบางกะปิคนขับนะคะเอนเบาะนอนมาตลอดทางโดยไม่ใช้มือจับพวงมาลัยเลยแถมใช้หัวเข่าของตัวเองเนี่ยขับแทนอันตรายมากเลยบอกขอโทษนะคะไม่ทันได้ถ่ายทะเบียนพอขึ้นมาคนเดียวก็เลยกลัวนะคะแต่ว่าก็ใช้โทรศัพท์ตัวเองนี่แหละค่ะถ่ายคลิปมาไว้แล้วเพื่อที่จะเอามาลงให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะบอกความยาวเนี่ยประมาณสามสิบวินาทีเผยให้เห็นว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะคะกำลังขับรถแท็กซี่ด้วยความแบบด้วยท่าทางสบายๆสบายเกินจนผู้โดยสารเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของตัวเอง
ค่ะ ตายแล้ว ค่ะ ค่ะ
โชเฟอร์นี่เอนขับนะคะลงคล้ายกับท่านอนเลยก่อนจะชันหัวเข่าเนี่ยขึ้นมาเพื่อบังคับพวงมาลัยแทนมือและก็สวมแว่นตากันแดดไปด้วย
อืม
นะคะบอกว่าพอคลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะคะก็จะมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยส่วนใหญ่ก็ตำหนินะคะพฤติกรรมของโชเฟอร์คนนี้นะคะนอกจากไม่เป็นห่วงความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วนะคะก็ยังไม่ห่วงตัวเองด้วยนะคะแถมยังเกิดคำเอ่อเกิดคำถามนะคะว่าขับรถแบบนี้จะมองเห็นทางเหรอ และขณะที่บางส่วนนะคะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าจากการขับรถมาตลอดทั้งวันนะคะพร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบด้วย
อืม
อันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะถ้าดิฉันไปเจอดิฉันก็ ไม่รู้จะกล้าเตือนหรือเปล่าเดี๋ยวเตือนไปเดี๋ยวพี่เขา โมโหขึ้นมาทีนี้เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปไม่ถึง
ไปกันใหญ่
<laughs> ไม่ใช่ไปกันใหญ่ไปไม่ถึง
<laughs> น้องเขาก็มาคนเดียวค่ะเป็นผู้หญิงก็กลัวนะเออก็เลยบอกว่าต้องถ่ายคลิปเก็บไว้ก็
เออค่ะ ใช่ใช่ อืมค่ะ
บังคับคือก็ต้องทำสงบสงบจิตสงบใจเพื่อให้ไปถึงที่โดยปลอดภัย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะคะอันนี้ไม่ควรเลยนะคะพฤติกรรมแบบนี้ไม่ดีเลยค่ะ
ค่ะ เออข่าวเครียดนะเรื่องตำรวจแล้วมาแท็กซี่เนี่ยเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเบรกที่สองค่ะ